มากันที่การแข่งขันไทยลีกนะครับในนัด Friday Night ครับเมื่อวานนี้ 1 คู่นะครับราชบุรี FC นะครับก็สามารถเอาชนะสุโขทัยไปได้1-0นะครับก็เป็นเกมที่ราชบุรีเนี่ยหลังจากแพ้บุรีรัมย์นะครับก็พวกเขาก็ต้องการเรียกความมั่นใจเนี่ยครั้งนี้กลับมาเล่นในบ้านนะครับเจอกับสุโขทัยซึ่งจริงๆสุโขทัยก็ถือว่าฟอร์มในฤดูกาลนี้เนี่ยก็รั้งกลางตารางไว้ได้ค่อนข้างเหนียวแน่นเหมือนกันนะครับ แมตช์นี้เนี่ยเปิดฉากขึ้นมาก็ครึ่งแรกไม่ค่อยมีอะไรนะครับแต่มามีจังหวะในจังหวะนี้เลยครับ จังหวะที่ทิติทุมพรนะครับไปทำแฮนด์บอลครับ ผู้ตัดสินเนี่ย เช็ค VAR นะครับแล้วก็ปรากฏว่ากลายเป็นแฮนด์บอลนะครับแล้วก็เป็นเดนิสันจูเนียร์ครับที่ยิงลูกนี้ไม่พลาดนะครับทำให้นำเป็น 1-0 แล้วเป็นลูกที่ 5 แล้วครับของทางเดนิสันจูเนียร์นะครับ ครึ่งหลังนะครับนาที 58 มีโอกาสที่ราชบุรีเนี่ยได้โอกาสส่งบอลเข้าก้นตะข่ายนะครับจังหวะนี้ เป็นทางเนเกบ้านะครับจ่ายให้เอ็นจีว่าครับ แต่ปรากฏว่าจังหวะนี้เนี่ยผู้ตัดสินมองว่าก่อนทันทำประตูเนี่ยจุดนี้นะครับ attacking possession phase ตรงนี้เนี่ยมีการทำฟาวล์ก่อนนะครับจากการแย่งบอลตรงจุดนี้ ก็เลยทำให้ผู้ตัดสินเนี่ยมองว่าจังหวะนี้ส่งผลต่อการเป็นประตูนะครับก็เลยมองว่าเป็นฟาวล์ไปก่อนครับ เป็นซิดเคลนะครับไปเหยียบข้อเท้าของทิติทุมพรก็จากภาพก็ค่อนข้างชัดเจน ราชบุรียังนำอยู่ 1-0 นะครับ อันนี้เป็นจังหวะที่เช็ค VAR กันครับ เช็คกันอีกทีหนึ่งนะครับก็ปรากฏว่าเป็นการไปย่ำนะครับ แล้วก็จริงๆท้ายเกมเนี่ยมีจังหวะหวาดเสียวด้วยก็คืออดิศรพรหมรักเนี่ยจะคืนบอลให้กำพลแต่กลายเป็นว่าเหมือนยิงเลยกำพลก็เลยต้องพุ่งใช้ศีรษะเซฟ นะครับเกือบที่จะเป็นประตูตีเสมอของสุโขทัยแบบส้มหล่นนะครับแต่ยังโชคดีนะครับที่ยังไม่ได้ทำให้จบเกมครับราชบุรีเอาชนะสุโขทัยไป 1-0 นะครับราชบุรีเป็นอันดับ 2 รองจ่าฝูงนะครับมี 26 แต้มนะครับตามหลังบุรีรัมย์อยู่ 5 คะแนนครับราชบุรีแข่งมากกว่าบุรีรัมย์อยู่ 1 เกมบุรีรัมย์เดี๋ยววันนี้จะลงกับพลังการนะครับซึ่งตอนนี้ก็ลงอยู่แล้วลงสนามแล้วนะครับ
ครับก็
มีส่งประตูเข้าสู่ก้นตะข่ายแล้วด้วยนะจริงๆแต่ว่าล้ำหน้าไปก่อน
แต่ว่าไม่ได้ ใช่ครับยังคง 0-0นะเตะมา 15 นาทีแล้วนะครับปราสาทสายฟ้ากับพลังการนะ
ครับ ครับ ครับ